ที่เด็ดล่างทองวันนี้นะครับผมก็สวัสดีไปก่อนนะครับวันนี้ก็สวัสดีกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเอ็มเวิล์ดคลาสนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่ ศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์ยุโรปหญิงนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมหยิบยกวันนี้นะครับหยิบยกกันไปทางด้านของโปรตุเกสหญิงนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของอิตาลีหญิงนะครับผมเรามาดูฟอร์ม5นัดล่าสุดของคู่นี้ที่เคยพบกันมานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับก็เป็นทางด้านของ โปรตุเกสนะครับยังหาชัยชนะจาก อิตาลีหญิงไม่ได้เลยนะครับก็มีเจอกันมานะครับก็คือชนะ0เสมอ0แล้วก็แพ้5นัดเลยนะครับผมเป็นทางด้านของอิตาลีหญิงนะครับที่แบกชัยชนะไปได้นะครับเรามาดูฟอร์มการเล่น5นัดล่าสุดของโปรตุเกสหญิงนะครับเป็นยังไงนะครับก็มีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมก็ มีเสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง4เลยนะครับในฟอร์ม5นัดล่าสุดของคู่นี้ที่เคยพบกัน ของโปรตุเกสหญิงนะครับผมก็เรามาดูฟอร์มทีมเยือนอย่างอิตาลีหญิงกันบ้างนะครับ5นัดล่าสุดเขาเป็นยังไงนะครับก็มีชัยชนะที่3นะครับแล้วก็เสมอ1แล้วก็แพ้1นะครับเป็นฟอร์มที่ดีมากเลยนะครับผมวันนี้ในฝั่งของทีมเยือนเป็นของอิตาลีหญิงนะครับวันนี้นะครับเปิดกันที่3คำนะครับผมในสกอร์เสียงสูงแรกย้ำหลังนะครับไปได้นะครับในเสียงสูงซิงเกิลแรกนะครับผมในตามตำราบ้านวาคัสของเรานะครับผมส่วนพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจดนตรีสดหรือว่าเป็นสายดนตรีสดนะครับผมต้องการจะเข้าครัวของเรานะครับก็แอดมาได้เลยครับ @ov45 หรือว่าอยู่ใต้คลิปนะครับผมส่วนวันนี้นะครับพี่ๆคนไหนอยากจะให้วิเคราะห์ตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ